ค่ะบอกเลยว่าเห็นหน้าพี่แจ๊คเห็นหน้าพวกเราแล้วอยากพูดได้คำเดียวว่าเฮ้ยเก๋ไก๋อ่ะ
อืม เออทำไมอ่ะ ไม่กำลังจะเล่าข่าวของเก๋ไก๋ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะยูทูบเบอร์ชื่อดังตอนนี้เป็นนักแสดงท่านหนึ่งแล้วอย่างที่เราได้ติดตามข่าวกันมาเนาะน้องเก๋ไก๋สไลเดอร์ปังไม่หยุดคุณผู้ชมค่ะล่าสุดรับบทพรีเซนเตอร์สาวเออ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
พี่วุ้นเส้นจีบมาเป็นพรีเซนเตอร์กับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาในลุคแบบเซ็กซี่
สวยมาก เออ
สาวสวยเต็มตัวเป็นไงเออหุ่นดีแซ่บเวอร์
เออ ค่ะ
น้องเก๋ไก๋เล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังไปเจอกันมาใช่ไหมบอกว่าจริงๆแล้วคุณพี่เห็นหนูงานเยอะแบบนี้หลายคนคิดว่าหนูเป็นสายมูไม่ใช่ค่ะเออแค่เพียงว่าปีที่แล้วเนี่ยได้มีโอกาสบินไปไหว้พระที่ฮ่องกงกับเพื่อนๆแล้วก็ไปขอพรที่วัดแชกงหมิวที่เขาไปขอกันนั่นแหละแล้วก็หมุนกังหันปิ้วปิ้วปิ้วอธิษฐานให้มีสิ่งดีๆพัดเข้ามาแล้วก็พัดเข้ามาจริงๆคุณผู้ชมคะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเก๋ไก๋บอกว่าโอ้โหได้งานได้เงินแบบเหลือเชื่อเลยค่ะ
ใช่ไปปะกันหน่อย เออ อ๋อ นี่ไงๆเออ ค่ะ อืม
หลังจากปล่อยเพลงใหม่ไปนะปลายปีนี้ก็จะได้ดูละครเรื่องแรกของเก๋ไก๋อีก
อืม ว้าว
เล่นคู่กันกับหนุ่มกองทัพพีคนั่นเองค่ะคุณผู้ชมว่าแต่สวยเป๊ะครบเครื่องทุกอย่างขนาดนี้เมื่อไหร่คะเก๋ไก๋จะมีคนรู้ใจสักทีงานืนี้มีคำตอบไปฟังทั้งหมดจากน้องเก๋ไก๋สไลเดอร์
อ ม ว้าว
ปกติเป็นคนไม่ได้มูนะคะแต่ว่าไปฮ่องกงเมื่อปีที่แล้ว
อา
ใช่
แล้วมันชีวิตพลิกอย่างงั้นเลยเหรอ
ใช่
เหรอ
ก็คือเราก็แค่หมุนกังหันออกนะคะ
อาแชกงเหมี่ยวที่เขาพูดน่ะเหรอ
ใช่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็เลยเจอสิ่งดีๆเข้ามา
ละครจะออนตอนไหนคะ
ละครก็ถ่ายปิดกล้องแล้วใช่เร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้ อืม คือมีหมดทุกอย่างตอนนี้ เมื่อไหร่จะมีหนุ่มมาดูแลหัวใจคะ
เอ๊ะ
ทำไมอะ
ก็นั่นน่ะสิ ไม่มีอ่ะ
อุ๊ย จริงเหรอเก๋
เอาถามจริงๆเขามาจีบเขาจะมาจีบแบบยังไง
ขอ LINE แล้วไง
ขอไลน์เหรอคะ ขอไลน์ไม่มีนะ
ไม่มี
ส่วนมากก็คือมีแบบเพื่อนๆ
เออนางลดนะโอ้
เห็นไหมน้องโสด คนสัมภาษณ์ก็โสด
เพลงนางดังเพลงอะไรนะ
กดไลค์รัวๆให้พี่ได้รู
ให้พี่ได้รู้
้
เออแหมมีคนจองแล้วอุ้ยเห็นแบบนี้ใครๆก็อยากจอง
เออ ใช่ ถูก